สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicer club dot com นะครับ วันนี้ผมจะมาชวนทำซุปฟักทองนะครับ ภายใน แปด นาที ด้วยเครื่องปั่นสุญญากาศยี่ห้อ Airfree เครื่องนี้แหละครับ ซุปฟักทองก็ต้องมีฟักทองใช่ไหมครับ ผมแนะนำเป็นฟักทองญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ชิ้นหนึ่ง สี่ขีด ผมซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ และสิ่งที่จะเพิ่มรสชาติให้เราอีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือ เกลือสีชมพูนะครับ เขาบอกว่ามีแร่ธาตุถึง แปดสิบสี่ ชนิดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกลือที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกนะครับ หรือเขาเรียกว่าเกลือฮิมาลายัน เพิ่มรสชาติในซุปฟักทองของเรา แล้วเขาก็จะไม่ทำอันตรายต่อไตด้วยนะครับ ปรับสมดุลร่างกาย โอ้ยประโยชน์เยอะแยะนะครับ ลองไปค้นในอินเทอร์เน็ตดูครับ เกลือสีชมพู ผมใช้ประมาณสักครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชาก็พอครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอา ฟักทองมาหั่นก่อนนะครับ เราก็แกะ ฟิล์มที่เขาป้องกัน ไม่ให้เนื้อฟักทองเนี่ย คายน้ำออกไปนะครับ เราก็มาหั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเมล็ดออกนะครับ แล้วก็เอาไส้ที่เขาอยู่ข้างในเฉือนให้เขาออกไปนะครับ จากนั้นเราก็ ปอกเปลือกครับ เอาเปลือกออกครับ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราก็ฟักทองเนี่ยใส่ลงในโถปั่นเลยนะครับ ในการทำซุปกับเครื่อง Airfree นะครับ ข้อสำคัญคือวัตถุดิบเราต้องอย่าเกิน หกร้อย หกร้อย ซีซีนะครับ วัตถุดิบกับน้ำเนี่ยอย่าให้เติม อย่าให้เกิน หกร้อย ซีซีนะครับ เราก็ใส่เกลือสีชมพูสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อรสชาติ ที่อร่อยมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นครับ ใช้ฝาสีขาวนะครับ เครื่องปั่น Airfree จะมีฝาสองสีนะครับ จะมีสีดำกับสีขาว แต่สีขาวเนี่ยไว้สำหรับทำซุปนะครับ วางให้ตรงตำแหน่งลูกกุญแจปลดล็อก แล้วก็หมุนไปหาลูกกุญแจล็อกครับ เราก็เปิดสวิตช์ได้เลยครับ แล้วเราก็เลือกโปรแกรมไปที่โปรแกรมซุปนะครับ ก็จะมีตัวเลขดิจิตอลนะครับ บอกระยะเวลาการทำงานคือ แปด นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มเลยครับ เครื่องก็ทำงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ซุปฟักทอง ร้อนๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นซุปฟักทองนะครับ ทำใหม่ๆสดๆเลยครับ โอ้น่าทานมากครับ เดี๋ยวผมลองชิมให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ รสชาติ หวานกำลังดีนะครับเค็มนิดๆร้อนกำลังดีเลยนะครับ เป็นการทำซุปฟักทองที่สะดวกง่ายดายแล้วก็รวดเร็วแล้วก็รสชาติดีอร่อยด้วยนะครับเครื่อง Airfree รุ่น อาร์ เก้า นอกจากเป็นเครื่องปั่นสุญญากาศที่รักษาวิตามินและเอนไซม์นะครับเขายังสามารถทำซุปอร่อยๆอย่างนี้ให้เราได้รับประทานด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ